นานกี่ปีมานะคนนี้ยังเป็นคนเก่า เคยเอาเสียงกล่อมแฟนให้
สวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนค่ะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกนะของสุภาวดีนะคะอย่าพาดามาเด้อมีหลังโซซูฟังอยู่ตอนอันดับแรกสิบห้ายางเลาะหลังเวทีก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็คือเตยล่าแล้วแล้วเป็นเวลาน่าจะหกโมงกว่าเจ็ดโมงแล้วนะคะ เป็นคลิปแรกนะคะ ไปเบิ่งค่ะพี่น้องพยายามฮอตดี้
โอ้นี่ดิข่อยคนดีจังได๋บ่แม่นนี่
โอ้ยวิ่งกำลังสิโกเซิกมีแต่คนถ่ายรูปบาท
เฮ้ย
เออเ
อีหยังมา
เนี่ย
จ้าสุกข่อยเด้อเดี๋ยวนี้ข่อยสิเว้า
นี่ไอ้
บ่
กับป้องนี่แม่เจ้าสุกข่อยเด้อเดี๋ยวนี้ให้ข่อยเว้ากับป้องแหน่
บ่ว่าสิคุมเชิงอยู่
พี่ฮอตดี้
ครับผม
FC ไอบ่
พ่อแม่เจ้เป็นพี่ชายพี่ชายที่พัดพากกันมาอยู่นี่เรามาอยู่นี่คนกาฬสินธุ์ด้วยกันบ่ไอ้เจ้า
เอาเตีย ป้า
บ่บ่บ่บ้านอยู่พี่ผม
อยู่บ้านไหน
ครับผม
ตะกี้ผม
ไปเดเมียอยู่พุ่นติ
เฮ้ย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 
บ่ได้เอา
เฮ้ย
บ่มีไผเอา
บ้านเพิ่นไอบ้านเพิ่นบ้านเพิ่น
กุญแจเนี่ย
<laughs>
ติดตื่นนอน
เสียนอน
กุญแจเนี่ยเออกุญแจ
บ้าน
ไอ้วิจาไปนอนนั่นบ่
กุญแจเนี่ยกุญแจเนี่ยพี่
ไปเฮ็ดทางนี่จักบาท
อืม
ฮะ
เพจเพจคนนี้ก็เป็นผู้ทังสี่ป่ะ
ฟรี
ล่างวักแล้ว
เอาไว้พูดสี่ป่ะจ้าไอ
ถอดขาบดิ
กุญแจเนี่ยพี่
เนาะ
ติดตื่นนอนจ้า
โอ้ยว่านี่ไม่ยอมกันก็
ไปก่อน
ไปล่ะ
ยากนะ
เอากุญแจแม่กุญแจ
ไปก่อน ไปเอาของก่อน
อย่ายังถึงเมื่อหรอก
เดินทางปลอดภัยค่ะไอ้
ว่าค่ะมาล่ำค่ะ
อย่างนี้คุณบริวารน้องเจ้าไหม ไปค่ะพี่น้อง คลิปแรกค่ะ ไป สวัสดีค่ะ อันนี้ก็คลิปแรกนะคะแม่อันนี้ก็คลิปแรกนะคะ อันนี้ สวัสดีสองสาวค่ะ ไม่ใช่ หนูคลิปแรกภายในหลายปี <laughs> แม่นี่หนูจริงจังนะเนี่ยหนูจริงจังนะเนี่ย
จริงจังเลยนะ
อันนี้ขอให้แม่ปีเดินทางปลอดภัยนะคะ
หลับเดินทางปลอดภัยเด้อลูกเด้อ
อันนี้แม่ไปน้ำรถบัสป่ะ
นี่เดี๋ยวรถแม่รถอีเหลืองน่ะประจำรถ
อ๋อ
จำจำตำแหน่งแม่เออประจำ
ประจำตำแหน่ง อืมแสดงว่าก็คือไปงานไปพักอยู่งานเลย
บ่บ่รถแม่จะไปเอาของอยู่บ้าน
อ๋อ
เพราะว่ารถสองคันเป็นรถอุปกรณ์ลูกเที่ยก็ไปเอาเหล็กไปเอาเข่าไปเอานั่นนี่นู่น
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วสองสาวนี่ล่ะ
ไปรถบัสค่ะ
รถบัสครูเอไปกับพี่แบงค์ใช่ไหม
ไปกับพี่แบงค์ล่ะครับ
อ๋อ โอเคไปเจอกันแล้วเจอกันวันที่เก้านะ
ไปรถบัสคือกันค่ะอยู่บ้าน บ๊ายบายค่ะ
ไปค่ะพี่น้อง ทีมงานของเรากำลังเก็บเวทีค่ะทยอยเก็บเรื่อยๆ เออตายทยอยเก็บเรื่อยๆนะคะ เราเดินกลับไปเอาของอยู่เพราะว่าเราลืมของนะคะบ่หอใส่จักเทียดอกเก็บบอกอยู่อาการเป็นจังไดล่ะ อาการเป็นจั่งใดคือบ่สวงบ่ซืนแท้
มันหัวกระตือน
แม่ ลูกน้องเจ้ามันเป็นจังไดอาการ
มันเป็นทรงเสลิงเมงกันเลยว่ามันหัวแล้วก็ตื่นมาหัน
มันตรงลงเส้นเมืองกางเกงนู่นนี่
มันนอน
ว้าย
ว้าย
ส่งถึกแบน อ๋อ สวัสดีค่ะยูทูบเบอร์ สวัสดียูทูบเบอร์ค่ะ
เอายูทูบโอ้ยเฉพาะมันหนาวหมดนี่
เจอก็บอกกับแท็กซี่
ว่าเราฝากกันทวนไอ้ชมพู่ได้อยู่
ฮะ
ฟังไว้ตามอัธยาศัยเลยแซม
ไอ คลิปแรกเลยนี่ในรอบหลายปีไอ้ไอ้ไอ้คนภูมิใจในตัวน้องแน่นี่
โอ้ย ผมวางไว้พุ่นนี้แกเจ้านายมันกับลงอุบล
ไม่แซมเจ้าคนภูมิใจในตัวน้อง คลิปแรกในรอบหลายปี อันคลิปเมื่อวานนี่ไทยได้หาหน้าที่ลบถิ่มเลย
บ่าวแซมขอติดรถเมื่อบ้านพี่น้องขึ้นไปงานศพแม่น
พี่แบงค์เอ้ยพี่แบงค์ไปนะ
ขอแมทหนึ่งขอแมทหนึ่ง
พี่เปา พี่เปา
ขอแมทหนึ่ง
เอียงเอียงเออ อันนี้พี่เปากับสารคามเหรอ
ฮะ
กับสารคามเหรอ
แมน
ว่าไปเที่ยวแต่
พี่ไม่ชอบเที่ยว
แชทใคร แชทใคร
พี่ไม่มีเงิน
แชทใคร เชออีหยังบอกก็พูดเลย
คือหอบขาหอบขาหอบของคือปอดหน้ามาหาอายได้ไหม
หนี่จากพ่อแม่มาหวังตายดับหนาวคอยหอบผ้าไปแล้วเด้หอบผ้าไปแล้ว
กลับมาบ่
ฮะ
กับกับขี่กลับมาหายบ่
กลับมาอยู่ไอ้วันที่เก่า
บ่ต้องกลับ เพราะว่า
กลับมาอายดีใจ
อิหยัง
แต่กลับไปจะดีกว่า
กลับมาซาเฮาดีแล้ว
ฟาด
บริโนอน กลับ
ฟาด
ป๋าสาป๋าเมียของอาย
กลับมาซะเฮาดีแล้ว อายแล้วบ่อาบน้ำ
ป๋าสาป๋าเมียของอาย
เชียร์อยู่
อายแล้วบ่อาบน้ำ
ฮะ
ป๋ามาเลย
สรุปมึงไปอย่างนี้
นี่
พอกันได้สี่นาทีหนึงมันว่ากันได้หัวสิบนาทีอยู่พอกันได้สี่นาทีไหมไอ้
อ่าเป็นอย่างคืออ่า
ถ้าบอกเนี่ยเอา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 
อ่า อ่า คือขัดขืนแท้
เอา เอาเอา
เออมันสิติดเหลียง
แต่รอบเดียวกันนั่นแหละ
เอาเอาพี่พระเอกแซมก็เป็นไล่ตังจ้ะไปเอาไปเอาของกันไม่ค่ะ
แต่จังไดบ่เนี่ยกลับบ้านบ่
ก็ยังมาหอบผาแล้วน้ำผู้ชายยังมา
บ่รู้บ่มีกำหนด แล้วแต่อารมณ์อยากกลับ
หนี่จากพ่อแม่มาหวังตาย
ลูกแม่ก่อนได้เปียงโอเค
หา หาคาน หาคานลงกับขาเพียมเพิดตัว
คือว่าแม่จะสาวดีพุ่นล่ะจังมาเพราะว่า
ไปเอาของก่อน เราก็จะขึ้นบนรถบัสนะคะพี่น้อง ไปค่ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วเราได้สิ่งที่เราต้องการนะสวัสดี
เอาพ่อวันไปแล้ว
มาเอาของพอลืม ลืมของ ไปก่อนค่ะพ่อ เดินทางปลอดภัยค่ะพี่เปา
เออรถตู้มันสิมาเป็นห่วงอหย่างรถตู้มันก็มีคนร่วมทางไปน้ำหลายคนอยู่แหม
ท่านหอยไปที่วะ
พอ
รถบัสรถทัวร์มื้อนั้น
พอกันได้ซีนาทีหาที่หนึ่งละ
อย่าลงไปด้วย
เสียเวลาซื่อๆโอเคเท่านี้เหรอพี่น้องจ้าจ้าเถอะ
เอา อีหลาบอกกันได้หัวสิบนาที
อหย่าง
บอกกันได้หัวสิบนาที
เอา
หาแนวปล่อย หาแนวปล่อย
อ๋อไอโฟนก็ใช้ได้แบบนี้บ่
อาย
ใส่สีเนาะ
ฮะเต้
ใช้สีไงก็ใส่ออดเกิดมันใช้สีแล้ว
อาย
เหรอเออ
อายเจ้าอย่าบันนอก
ผมบ่เคยใส่ไอโฟนนี่เนาะ
เดินทางปลอดภัยค่ะ ทุกๆคน
ครับเดี๋ยวเอาลงเด้อมันหอดแผลที่ก่อน
หายางเลาะจนก็มันสิครบเลยล่ะ
เอาเอาก่อนลูกเอาก่อนเอา
จ้าไอ้ายคันบ่หวนนี่ก็คือลบทิม <laughs> ห้องนี้สวัสดีค่ะ
อ่า
เดี๋ยวค่ะพี่น้องเดี๋ยวพาหายางเลาะก่อนหายางเซินจะเบิดก่อน เพราะว่าให้คลิปมันถึงสิบนาทีนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันมาคันหอดนี่แหละประเด็น เว้ย ตอนนี้ก็กำลังทยอยเก็บของ พี่เบน เห็นตังค์ไหม เออ เห็น เห็นตังค์ไหม เห็น เห็นอยู่ใช่ไหม โอเค ให้มันหอดสิบนาทีกันนะ ให้มัน สวัสดีค่ะ ให้มันหอดสิบนาทีก่อนนะ <laughs> อุ้ย สวัสดีช่องครูไก่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่องนี้น้ำเนี่ย
ฮะ
มานะลำเพลิน Official นี่
โอ้ยลานางเอ้ย เซ็ตหน้าเถาะ
เซ็ตบ่ได้
เอาอย่าพึ่ง
เป็นยัง
คลิปยังบอกครบแปดจะมาเสียได้จังใด
เพิ่น เพิ่นถ้าได้กลับเบิดทุกคนอยู่แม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 ่เพิ่นถ้าได้กลับเบิดทุกคนอยู่
บ่
เมียน
โอ้เอาสันเอา
ก็เลยกลับก็เลยกลับบ่ทันได้ได้
แล้วเสียหนาออกมาแม่น้องมานะบอเมียนครับ ของเงินสาวขึ้นในเฮ็ดจังใดสัน
เออ
เอามีสวยแล้วน้องข่อย
แฮงบ่บ่ได้แฮงบ่อันแฮงบ่แฮงบ่ได้อยู่มาขอกินเช้าคืนนี่
อุบล อุบลรักมานะไหม
รัก
รักอยู่ใช่ไหม
รักอยู่ครับ ขอบคุณนะครับ FC อุบลครับ
เอารอเพลงขอบคุณก่อนตัว เพลงกำลังฮอตนี่ในตอกแตกอ่ะ
ลานางเอ้ยกันได้ยินเนอเสียงอาย
เออ เออ
อย่างต่อ
ตามสายลมวอนวีวอนได้บ่
ได้ต่ออีก
แต่ก็มีล่ะผมแกะก็มีนี่
เอา
นี่เห็นบ่บ่บ่ได้ติดคนตาเลยเนาะแม่นบ่
เออ
ดีจัง
ได้พี่เสียวออกแล้ว
เป็นหยังมันเครื่องบ่
บอมันหลุด มันหลุดออกลายแล้ว ไปเฮ็ดไหมไปเฮ็ดไหม
มันยาวมันยาวเกิน
เห็นบ่แต่งแป๊บเดียว
แต่มันก็สวยอยู่
แต่งแป๊บเดียวกรีดตา
พี่ปกติยามเวลาเนี่ย พี่นอนหอดซองทุ่มครึ่งเด้มานอนต่ออยู่ในเต็นท์หอดซองทุ่มครึ่งขึ้น เขาเปิดงานมันบ่ช่วงเขาเปิดงานแล้วมาแต่งเอียมาแต่งหน้าตอนสามเพลงสามเพลงแรกมาแต่งหน้าแต่งหน้าแต่งตัวนั่นแหละแล้วก็ขึ้นเพลงเจ้าของ แต่งหน้าแต่งตัวสามสิบนาที
อุ้ยคือทันว่ะ
จัก
ท่านละเนาะระดับนี้แล้วเนาะว่าท่านเนตเตล่าล่ะ
เออ
วิเดี๋ยวนี้ทันแล้วนะครู
แม่เห็นอยู่วันนี้ชุดสีชมพู
ฮะไม่ใช่
สีเหลือง
ไม่แม่นอยู่ติ
นั่น
เออ
คือเขา
เห็น
สีเหลือง
เลยสวยแท้
บ่นั่น
เออสีเหลืองที่มีหางโบเนาะ
นั่น
สวยโอ้หางมาอลังการดีแล้วเขาว่ามารับขึ้นแท้
มีหางมีหาง อยากใส่บ่คันอยากใส่หางทุกคน
หางหางสวย
เดี๋ยววันที่เก้า วันที่เก้ามีชุดเหลืองไหม
ทำไม
มีไหม
วันที่เก้าวันไหน
มีชุดสีเหลืองไหม
ไม่มี
ไปหายืมไม่พี่จะให้ยืมหาง
มีแต่สุดสีทองเนาะแต่ว่าสุดสีทองมันอยู่สกลนคร
พี่จะพี่จะให้ยืมหาง
สีเหลืองก็ให้ใส่อยู่ใส่น้ำบ่ได้มันใหญ่
นี่มีสีเหลือง
แต่ว่าหนูจะไปเอาตะขอตรงอันนั้นลงอยู่เพราะว่ามันสูงเกิน พี่มินพี่มินพี่มินเย็บให้มันสูงโพดพี่แบงค์พี่แบงค์
มันสูงอยู่บ่มันก็พอดีอยู่
พี่แบงค์ก็เลยบอกว่าเอาลงเอาลงอีก
มันสูงเตียวไก่เพราะว่ามันงามดี
ไม่รู้เลย
แล้วสมัครกับงามหมดล่ะ
มันงามมัน
แล้วแต่ผู้มักคือว่าล่ะ
อืม
ตัวผมมัก
นั่นไง
จะอันนี้ถ้าสูงสูงแบบมันมันจะถือแก่กับเธอไง
อ๋อเออแม่นอยู่พอมันเวอร์ว่างอลังการ
พวกกระเทย แมนมักเอียแบบนี้
เพราะมันเวอร์วังมากเลยนะ
เอาเพลงกำลังอันหยังก็เพลงกำลังฮิตในตกเต็กแหม่
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ครบสิบนาทีแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
จะนานกี่ปีมานะคนนี้ยังเป็นคนเก่า
เออ
เคยเอาเสียงกล่อมแฟนให้คลายเหงา รบความมองเศร้าให้แฟนมานาน
แต่งเองร้องเอง
มานะน้อยขี้ดื้อก็ให้แฟนถือเป็นลูกเป็นหลาน
แต่งเองเลย เลิศ
ว่าจะมายืนอยู่ในวงการสู้มาโดนนาน ย้อนคำว่าแฟน
เลิศ
ผู้บ่าวผู้พานดำนาโลกาแต่น้อย ชีวิตขาดแม่ มีพ่อยังคอย คอยเว้าคอยโอยเป็นกำลังใจ
มีคนทิ้งลูกคู่ คนลุกจริงๆนะ
เพิ่นแต่งขึ้นเองจากชีวิตเพิ่น
ผมเป็นเสาหลัก จะเหนื่อยจะหนัก ทนสู้เรื่อยไป หากแฟนบ่ซอยสิเฮ็ดจังใดเสาหลักลงไปใส่หนอมีตา
เออเสียงปรบมือสวดๆคะ
เอ อ เอาให้มันจบไปลูกไป่แต่งให้มันจบจากชีวิตจริงนี่แหละมันก็เลยขึ้นแต่สิไปต่ออยู่
ใส่ผู้ซอยแตง
อืมเรื่องเรื่องเขาถามนุนติ
อืม
ขอบคุณนะคะขอบคุณครูไก่ขอบคุณน้องมานะ
เอาไปจังไหนไปจังไหนครับจังไหน
ฮะ
ไปจังไหนนี่
ไปก่อนนะ
คือรถคันไหน
ไปก่อน บ๊ายบาย <laughs> ไปก่อนไว้เจอกันนะไว้เจอกันไว้เจอกัน ไปค่ะพี่น้องว่าไปเขาปล่อยหนูละตีปาดนี่บ่หอรถจักเทียเนี่ยถ้ายางฝอยอยู่ไม่ใช่เขาปล่อยหนูแล้วเหรอ ไปค่ะ เอาทางนี้ประทันแล้วอยู่ <laughs> ทางนี้ประทันแล้วอยู่บ๊ายบายจ้า ไปค่ะ ไม่ใช่เขาปล่อยหนูแล้วเหรอ หนูไม่ถึงรถจากเทียเนี่ยฮึค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำนีสากรกันแล้วกันค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาพูดนะคะ อ่าอย่าฝ่าดรามาเด้อ <laughs> อย่าฝ่าดรามาเด้อ เออ เดี๋ยวสิมาเว้านะคะ เรื่องความในใจยังโน่นนั่นนี่หลายอย่างอยู่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกก็เอาไว้สำนีสากรค่ะ รอติดตามคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณสำหรับพี่น้อง FC สาวหน่อยว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่ค่ะที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจน้องช่วยมาตลอดนะคะไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรก็ช่างแต่ก็ยังให้กำลังใจเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ก็สิยื้อๆแน่จังหน่อยหนาหนาก็สิยื้อๆแน่จังหน่อยด้วยพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะช่องนะคะ ชมพู่สุภาวดีลำเพลิน Official นะคะฝากพี่น้องเบิ้งแง่ในด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ